สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสามหน่วยนะคะพี่ๆในงวดของวันที่ยี่สิบหกเดือนเก้านะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะวันนี้น้องแอดมาแบ่งปันนะคะชุดสรุปให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันก่อนไปรับชมฝากกดติดตามทางช่องสาวอรเลขเด็ดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้กับทางช่องได้คิดคำนวณแนวทางนะคะตัวเลขมาแบ่งปันนะคะพี่ๆเนาะสำหรับท่านใดที่มาติดตามแนวทางนะคะเมื่อวานนี้ ปังปังเฮงเฮงกันเลยนะคะสำหรับฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาก็ปังเช่นกันนะคะพี่ๆท่านใดที่มาติดตามน้องแอดก็ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวสรุปไปทีละรอบนะคะเมื่อวานนี้ตัวเด่นของเรามาคู่กันนะคะไม่มาแค่เจ็ดนะคะหกกับแปดมาคู่กันนะคะโค้งสุดท้ายน้องแอดวิ่งลูดที่หกนะคะ สำหรับหกเมื่อวานนี้มาเด้งๆเลยนะคะพี่ๆเข้ารอบปกติหกแปดกับหกสามนะคะ หกแปดมาในตัวที่น้องแอดเน้นให้เลยนะคะแล้วก็หกสาม มาในชุดเน้นนะคะพี่ๆวิ่งรูดที่หกเด้งบนล่างนะคะสำหรับ รอบ ปกตินะคะเข้าแปดหกกับสามหกนะคะมาเด้งๆสายรูดวิ่งเจาะไปที่หกแปดแล้วก็หกสามชุดเน้นนะคะพี่ๆท่านใดที่เสี่ยงโชคในนอยปกตินะคะน้องแอดยินดีด้วยนะคะมา ในตัวเน้นตัวเจาะของเราเม็ดเดียวนะคะแตกนะคะวันนี้ ในกลุ่มนะคะน้องแอดก็เจาะให้เม็ดเดียวเหมือนกันนะคะพี่ๆท่านใดที่อยากได้ตัวเน้นตัวเจาะสามารถเข้าไปรับในกลุ่มได้นะคะในหน้าช่องก็จะเยอะหน่อยนะคะพี่ๆเนาะก็เข้าไปในหกแปดแล้วก็หกสามนะคะเมื่อวานมาในตัวที่น้องแอดเจาะเน้นให้นะคะพี่ๆส่วนรอบอื่นนี้ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆรอบอื่นนี้หลุดไปนะคะเดี๋ยวมาตามกันเลยนะคะของวันที่ ยี่สิบหกนะคะขอให้มาเด้งๆปังๆนะคะ มาเหมือนกันกับฮานอยนะคะเมื่อวาน ส่วนลาวก็ เม็ดเดียวแตกนะคะเมื่อวานนี้ในกลุ่มแตกทั้งโค้งสุดท้ายแล้วก็ หวยลาวพัฒนานะคะเมื่อวานนี้เม็ดเดียวแอดออนแตกนะคะวันนี้ขอให้ปังๆอีกนะคะ สำหรับวันนี้เด่นไปที่หนึ่งสี่ หนึ่งสี่นะคะหนึ่งสี่แล้วก็ หกนะคะพี่ๆตัววิ่งตัวรูดเน้นไปที่หนึ่ง เจาะเน้น หนึ่งหก หนึ่งสี่ สี่หก หนึ่งสาม ขออนุญาตเพิ่มอีกคู่หนึ่งนะคะพี่ๆหนึ่งแปดนะคะพี่ๆสำหรับแนวทางชุดเน้น กันไปที่ หนึ่งสอง สามสองนะคะพี่ๆตัวเน้นตัวเจาะของเราวันนี้นะคะหก สี่หนึ่ง เม็ดเดียวนะคะวันนี้ขอให้แตกอีกนะคะขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับให้ก็แล้วกันนะคะพี่ๆวันนี้เน้นไปที่หลักหนึ่งนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะอย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะใต้คลิปใต้คอมเมนต์ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะพี่ๆไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะคะสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยปังๆสวัสดีค่ะ